สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งเก่าและใหม่ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เราก็จะมีการพูดถึงเกี่ยวกับตำนานเรื่องเล่าปู่อือลือ เจ้าแห่งบึงโขงหลงที่ใครหลายคนได้ไปแล้ว ก็ต้องอยากกลับไปอีกเหมือนกับว่าได้ต้องมนต์สะกด ตามตำนานเรื่องเล่าจากปากนักโหราศาสตร์ชื่อดังท่านหนึ่ง ได้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับตำนาน พญานาคที่มีนามว่าพ่อปู่อือลือ โดยเรื่องเล่าในครั้งนี้ นักโหราศาสตร์ชื่อดังท่านนี้ ก็ได้เล่าถึงตำนานปู่อือลือ ราชาแห่งบึงโขงหลง ลัดพานครไว้ดังนี้ ตามตำนานปู่อือลือ ราชาแห่งพญานาค ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับบึงโขงหลงนั้น ตามตำนานท้องถิ่น มีความเชื่อว่าเกิดจากการถล่มทำลายเมืองลัดพานคร โดยฤทธิ์ของพญานาคราชต้นเหตุซึ่งเกิดจากความรักความสัมพันธ์ ระหว่างพญานาคกับมนุษย์ ซึ่งมีจุดจบทำให้เมืองลัดพานคร ที่เจริญรุ่งเรืองล่มสลาย กลายเป็นบึงใหญ่ที่มีนามว่าบึงโขงหลงนั่นเองครับ บึงโขงหลงในปัจจุบันนี้ ในอดีตการเคยเป็นที่ตั้งเมืองที่มีชื่อเมืองว่าลัดพานคร มีพระเจ้าอือลือราชา เป็นเจ้าผู้ครองนคร มีพระมเหสี มีชื่อพระนามว่าพระนางแก้วกัลยา และมีพระธิดาชื่อพระนามว่าพระนางเขียวคำ ต่อมาพระนางเขียวคำได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรสชื่อพระนามว่าเจ้าชายฟ้าลุงหรือฟ้าหุง ซึ่งเป็นผู้ที่มีพระสิริโฉมสง่างาม ทรงมีพระอัจฉริยภาพ และมีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้และสรรพวิชามากมาย ในขณะประสูติมีท้องฟ้าสว่างไสวใกล้อรุณรุ่ง บึงโขงหลงนั้นเป็นบึงน้ำตามธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ มีอาณาเขตครอบคลุมพื้นที่ทั้งสองอำเภอ คืออำเภอบึงโขงหลง และอำเภอเซกา เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมาก ปัจจุบันได้รับการรับรองขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มด้วยน้ำอันดับที่2ของประเทศ นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พื้นที่แห่งนี้ยังเป็นที่ทำมาหากินและตั้งรกราก ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ และยังเชื่อมโยงเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาติ ผู้ให้กำเนิดหรือปกปักรักษาพื้นที่ อือรือคือสิ่งเหนือธรรมชาติดังกล่าวที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจ จึงเกิดเป็นประเพณีและพิธีกรรมเลี้ยงปู่อือลือเป็นประจำทุกๆปี ในวันขึ้น3ค่ำเดือน3เพื่อเป็นการบอกกล่าว หรือแก้บนโดยมีเครื่องสักการะประกอบไปด้วยเหล้าไหไก่ตัวหรือหัวหมู ตามศรัทธาเอามารวมกัน โดยมีเฒ่าจ้ำเป็นผู้บอกกล่าว เมื่อเสร็จพิธี ชาวบ้านก็รับประทานอาหารร่วมกันที่ศาลปู่อือลือ ซึ่งความเชื่อนี้ยังไงก็ไปถึงเรื่องราวตำนานการเกิดของบึงโขงหลงอีกด้วย ปัจจุบันได้มีการจัดการท่องเที่ยวขึ้นโดยชุมชนจึงมีผู้สืบสานเรื่องเล่านี้อีกครั้ง เพื่อนำเสนอให้กับนักท่องเที่ยวได้รับรู้เรื่องราวที่มาของบึงโขงหลง ในโอกาสนี้เราได้รับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับปู่อือลือจากปากของคนรุ่นใหม่ และเมืองต้องคำสาปนี้เจ้าชายฟ้าลุงและพระนางนาคลินทรานี ซึ่งได้ครองรักกันมานานเป็นเวลา3 ปีด้วยความสุข แต่ก็ไม่สามารถที่จะมีบุตรสืบสายสกุลได้ จึงทำให้เกิดโทมนัสบังเกิดขึ้นกับท่านและพญาติทั้งสองฝ่าย ต่อมาพระนางนาคลินทรานี เกิดผชวรทำให้ร่างกายของพระนางที่แปลงเป็นมนุษย์กายสภาพเป็นนาคตามเดิมตามชาติกำเนิดของตน โดยข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงลัดพานครและยังเมืองใกล้เคียง และถึงแม้พระนางนาคิรินทรานีจะไล่มนต์ให้ร่างกลับเป็นมนุษย์ดังเดิม แต่พระเจ้าอือลือราชา พระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนต่างก็ไม่พอใจจึงได้รวมกลุ่มขับไล่พระนางนาคิรินทรานีกลับสู่เมืองบาดาลของพระนาง โดยได้แจ้งให้พญานาคราชพระราชบิดามารับตัวกลับไปยังเมืองบาดาลพิภพ ก่อนกลับไปสู่บาดาลพิภพ องค์พญานาคราชพระราชบิดา ได้ขอเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของตระกูลพญานาคราชคืน พระเจ้าอือรือราชาไม่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่น หรือด้วยเหตุอันใดก็ตามที ทำให้พญานาคราชและพญาฝ่ายพญานาคทรงพิโรธเป็นอย่างมาก จึงได้มีบัญชาทัพของพญานาคราชเข้าทำลายถล่มเมืองลัดพานคร จนจมทั้งเมืองและประชาชนพลเมือง ก็ไม่มีใครรอดพ้นจากฤทธิ์ของพญานาคราชได้ พระนางคิรินทรานีทราบข่าวก็ได้ขึ้นมาตามเจ้าชายฟ้าลุงผู้เป็นที่รักจนมาถึงแม่น้ำแต่ก็ไม่พบจึงได้กลับเมืองบาดาล เมืองลัดพานครได้ถูกพญานาคราชถล่มกลายเป็นบึงหลงของ แต่ต่อมานานเข้าก็กลายเป็นบึงโขงหลง และวัดที่เหลือ3วัดก็คือวัดดอนแก้ว หรือวัดแก้วฟ้า วัดดอนโพ วัดโพธิสัตว์ และวัดดอนสวรรค์ หรือวัดแดนสวรรค์นั่นเองครับ ตามเส้นทางที่พระนางนาคลินทรานีได้ตามหาเจ้าชายฟ้าลุงคือห้วยน้ำเมา หรือเมารัก ส่วนพระอือรือราชาไม่ได้สวรรคตไปกับเหตุการณ์นี้แต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้ พร้อมกับสาปให้พระเจ้าอือรือราชา กลายเป็นพญานาคราชเฝ้าอยู่ณบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์จนกว่าจะมีเมืองเกิดขึ้นใหม่ในดินแดนแห่งนี้ จึงจะถอนล้างคำสาปของพญานาคราชได้ ปู่อือรือราชานาคราชจึงเป็นผู้เฝ้าดูแลสถิตณบึงโขงหลงอยู่จากนั้นสืบมายาวนานตราบจนเกิดจังหวัดบึงกาฬเสมือนบังเกิดเมืองใหม่คำสาปของพญานาคราช ที่มีต่อพระเจ้าอือรือราชาจะสิ้นสลายไปและถึงเวลาสร้างบุญบารมีอีกครั้งของปู่อือรือราชาต่อมหาชน สายบุญสัมพันธ์ที่มีความเคารพนับถือ ได้เดินทางมาสักการะ ถวายบุญขอพร จะสมหวังสมปรารถนาทุกๆประการ สมบัติพญานาคราชจึงบังเกิดขึ้นกับผู้ที่มีศรัทธานั่นเอง ก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องเล่าตามตำนาน ปู่อือรือเจ้าแห่งบึงโขงหลงถ้าหากท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับถ้าหากแอดพูดผิดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทางเราก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับสวัสดีครับ